สวัสดีค่ะ อาจารย์น้องจากศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครมีนบุรี วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนการสอนในหลักสูตร สี่สิบแปด ชั่วโมง วิชางานประดิษฐ์ตามสมัยนิยม อาจารย์น้องจะพามาดูห้องเรียนที่แต่ละคนทำชิ้นงานไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องเรียนเราทำอะไรบ้าง พี่วันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่วันทำอะไรคะ
ทำเอ่อตะกร้าใส่แก้ว
ทำ ทำแก้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำแก้วเยติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนยกมาสิคะได้แค่ไหนแล้ว อ่า เพิ่งได้ความสูงนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่วัน
ขอบคุณมากอาจารย์
พี่ดำคะ พี่ดำ วันนี้พี่ดำทำอะไรคะ
ทำตะทำเป๋าค่ะคน
ทำกระเป๋าใช่ไหมคะ ทำไมกึกกึกกักกักของพี่เปล่า
ของพี่ค่ะ
พี่ทำอะไรกระเป๋าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าทำกระเป๋ายากไหมพี่
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก แต่วันนี้วันปิดคอร์สแล้วนะ
ค่ะ
ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเรามาต่อเอาคอร์สหน้านะเออขอบคุณมากนะคะพี่ดำ
ต้องพยายามให้เสร็จค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
โอ้ยพี่ติ๋ม พี่ติ๋มทำอะไรสีสวยมากเลยอะ
ค่ะ
พี่ติ๋มทำอะไรคะ
มัดยิ้มเฉลียงค่ะ
ไหนไหนชูสิคะ ยิ้มอะไรคะ
ยิ้มเฉลียงค่ะ
ยิ้มเฉียงนะคะเป็นอะไรคะ
ค่ะ กระเป๋าค่ะ
เป็นกระเป๋า ตัวนิดเดียวทำไมกระเป๋าใบใหญ่เหลือเกินล่ะคะ
มัน อยากทำใบใหญ่บ้างค่ะ
อยากทำใบใหญ่นะคะ
ค่ะ
ทำไปใช้เองหรือทำขายคะเนี่ย
ใช้เองด้วยค่ะ ขายด้วยค่ะ
ขายด้วย ถ้าขายได้จะขายนะแต่ว่าทำให้สวยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ติ๋ม
ค่ะ
พี่ว่าขา พี่ว่าทำอะไร ทำเสร็จหรือยังกระเป๋า
ทำเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว โอ้โห สวยจังเลย
เอ่อ
ไหนชชูสิคะ
สีน้ำตาลเข้ม
สีน้ำตาลเข้ม
สีคลาสสิกเลยค่ะถือง่ายสีได้ทุกคนเลยค่ะ
สีคลาสสิกมากเลย
ออกมาแล้วสวยค่ะ
เออ ทำยากไหมพี่ว่าน
ไม่ยากค่ะทำง่ายๆเลยค่ะ
ทำง่ายๆเลยพี่
ทำสบายเลยค่ะ
พี่ว่าทำมากี่ใบแล้วคะ
โอ้โหจะห้าจะสามร้อยใบอะที่ขายไปนะคะ
โอ้โห ขายไป
ได้อยู่สามร้อยใบขายไปค่ะ
ขายไปใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะพี่วาด
อันนี้สำหรับผู้ใหญ่ถือก็ดีนะเนี่ย
พี่วาดจ๋า
พกพาไปไหนได้เลยค่ะ
อาจารย์น้องอยากให้พี่วาดแนะนำนิดนึงว่ามาเรียนที่เนี่ย เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
เออถ้ามาเรียนที่เนี่ยมันได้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 ยามว่างเนี่ยได้เจอเพื่อน แล้วก็ได้คุยแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้สึก ว่าเราทำอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้หรือเราลายนี้ได้ลายนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันได้งานแล้วก็สวยออกมาทุกคนเลยค่ะทำค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่วาด เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้พูด
หนูพูดหมดค่ะ
พี่เล็กคะพี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็กทำอะไรคะวันเนี้ย
วันนี้จะทำกระเป๋าลายเฉียงค่ะสี่
วันนี้จะปิดคอร์สแล้วนะเนี่ย
สิบสี่จุดแปดมิล รูปแบบนี้ค่ะทำรูปแบบนี้
อ๋อ ทำกระเป๋านะคะ
ค่ะ
กำลังขึ้นก้น
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขึ้นก้นให้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาต่อยอดแล้วไปทำที่บ้านมีการบ้านนะ หลังจากที่เราปิดคอร์สนะ
จ้า จ้า ก็ได้ความรู้เยอะค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เล็ก พี่พรจ๋าวันนี้พี่พรทำอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำแก้วเยติค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรทำหูอยู่ใช่ไหม
ทำหูค่ะกำลังเก็บค่ะ วันนี้วันสุดท้ายค่ะต้องเสร็จค่ะยี่สิบค่ะ
เออ เกือบเสร็จแล้วนะ เกือบเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
ยากไหมพี่
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากอ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่นึกโอ้ยพี่นึกสวยนะเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่นึกทำอะไรแก้ว
เอาแก้วเยติค่ะ
พี่นึกทำกี่วันคะใบเนี่ย
ทำสองวันค่ะ
อู้ทำไมเก่งอะสองวันแสดงว่ามันง่ายใช่ไหม
ค่ะ ใช่ทำง่ายค่ะ
ทำง่าย
เส้นไม่เจ็บมือเลยนะน้องถ้าเรามาเรียนเนี่ยเส้นไม่ต้องกลัวเจ็บมือนะ
ค่ะ เบา
เออไม่เจ็บมือเลย
คะเส้น นิ่มเส้น
ค่ะ
มันเป็นเส้นอะไรพี่นึก
นิ่มเส้นสวย
เช่นหวายเทียมค่ะ
เส้นไหวเทียมใช้ได้นานด้วยนะคะโอ้ยพี่นึกเก่งมากเลยสวยด้วย
มัน นิ่มๆค่ะนิ่มๆ ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่นึก
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพี่พี่นาทำอะไรคะเนี่ย
ทำแก้วเยติค่ะ
ทำแก้วเยติกำลังขึ้นก้นอยู่นะ
กำลังขึ้นก้นอยู่ค่ะ
เอ่อวันนี้ครึ่งวันจะเสร็จไหมเนี่ยก้น
ไอ้เราก็เล็งอยู่นี่
ได้ค่ะเสร็จค่ะ
อ่ะรีบเลยนะคะรีบเลยค่ะขอบคุณมากนะคะพี่นาพี่จี
ค่ะ ค่ะ
จ๋า
โอ้ไหนมาดูสิคะ
สวยไหมคะ
โอ้กำลังทำหูอยู่
กำลังทำหูค่ะ
แก้วไหนเอามาดูใกล้ๆสิคะใกล้ๆกล้องเนี่ยอันนี้เป็นสีส้มกับสีอะไรคะเนี่ยพี่
ส้มส้มกับสีเทาค่ะ
สีส้มกับสีเทา
เทาขาว
กำลังทำหูอยู่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะป้าพาดป้าพาดทำอะไรคะ
ป้าพัดทำกระเป๋าค่ะ
ไหนดูสิคะยก
จ้า
ยกตูดมาดูซิ
เอาดูสิคะดูตูดค่ะ
ตูดป้าพัดนี่งามขนาดไหนคะ
สวยไหมคะ
เอามามาใกล้ๆตรงนี้หน่อยยกไกลๆมองไม่เห็น
ค่ะเอาเลยค่ะ
โอ้โห
สวยมาก
มัดอะไรเนี่ยเขาเรียกมัดอะไรคะ
เลือกมัดหกค่ะ
มัดหกยากไหมป้าพัด
ไม่ยากค่ะ
ทีแรกก็ยากเนาะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
อ่าทีนี้มาดูใบนี้
เอาไว้ไหนดีอาจารย์
ใบนี้ป้าสาว
จ้า
เกือบเสร็จแล้วนี่กำลังจะเก็บปากอยู่เลยนะคะ
จ้า จ้า จ้า
เออยากไหมป้าสาวยากไหม
ไม่ยากเลยอาจารย์
ไม่ยากเลย
จ้า
ทำแล้วสนุกดีเนาะ
จ้าสนุกดี
เออ
จ้า
วันนี้มากี่ใบเนี่ยมีใบนี้แล้วมีใบไหนอีก
มีใบนี้ค่ะมีใบนี้อีก
โอ้โหเก่งจังเลยทำไมเก่งอย่างนี้ทำได้หลายใบเลยทำขายหรือทำใช้เองคะเนี่ย
ทำใช้ถ้ามีคนซื้อก็ขาย
เออแล้วขายมั่งยัง
ขายไป อันนั้นขายไปหมดแล้ว
ขายเนี่ย ก็
ขายไปหมดแล้วเหลือสองใบนี่ใส่
อันนี้ห้อง ห้องเรียนของอาจารย์น้องนะคะซึ่งเป็นวันปิดคอร์สวันสุดท้ายท่านใดสนใจอยากมาเรียนก็สมัครได้มาที่ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครมีนบุรีหรือในส่วนของตลาดนัดจตุจักรได้นะคะ